สวัสดีค่ะ เจอกับครูดานะคะ ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เหมือนเดิมค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เตรียมหนังสือกันหรือยังเอ่ย หนังสือวันนี้ที่เราใช้ก็ยังเป็นวรรณคดีลำนำเล่มเดิมนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ วันนี้ยังอยู่ในบทที่ 3 นะคะ รื่นรสสักวานะคะ บทที่ 3 รื่นรสสักวา เป็นตอนที่ 2 ค่ะ บทที่ 3 นี้จะเป็นบทสุดท้ายนะคะ วรรณคดีลำนำเนี่ยเราจะเรียน 1 เทอมแค่ 3 บทนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะวันนี้จะเป็นบทสุดท้ายนะคะของเทอมนี้แล้วนะคะ พร้อมกันไหม ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ สักวาลงเรือล่องร้องกลอนเล่น ฤดูน้ำยามค่ำเย็นทั้งชายหญิง ร้อยเรียงกลอนโต้ตอบชอบใจจริง เบิกบานยิ่งร้องรำทำดนตรี เทศกาลทอดกฐินทอดผ้าป่า ภาคกลางเล่นสักวาเป็นสุขสี คนเจ้าบทเจ้ากลอนชื่นชีวี ทุกภาคมีเพลงพื้นบ้านเล่นกันเอ่ย สำหรับกลอนสักวาที่จบลงไปนั้นนะคะ เขาบอกอะไร เราต่อเนื่องเลย เราเรียนเรื่อง รื่นรสสักวาแน่นอนว่าเราจะมีบทสักวามาให้นักเรียนสังเกตนะคะ นอกจากบทสักวาที่เราเรียนกันในชั่วโมงที่แล้วก็คือ สักวาหวานอื่นนะคะ วันนี้เรามาเริ่มกับสักวาบทนี้ บทนี้เขากล่าวถึงเรื่องอะไรนะคะเขาบอกว่า บทสักวาขึ้นต้นด้วยคำว่าสักวา ลงท้ายด้วยคำว่าเอ่ย จริงไหมคะนักเรียน สังเกตดูสิคะใช่เหมือนที่เขาบอกไหมคำขึ้นต้นคำแรกคือคำว่าสักวา และลงท้ายด้วยคำว่าเอ่ยจริงไหมคะ อันนี้คือจุดเด่นของบทสักวานะคะ ทีนี้ข้อ2เขาบอกว่าการเล่นสักวา เป็นการละเล่นพื้นบ้านของคนไทยภาคกลาง นิยมเล่นกันในฤดูน้ำหลากเทศกาลทอดกฐินทอดผ้าป่า จริงไหมคะ ดูในบทนี้เขาบอกว่าเห็นไหมคะ ภาคกลางเล่นสักวาเป็นสุขสี คนเจ้าบทเจ้ากลอนชื่นชีวีทุกภาคมีเพลงพื้นบ้านเล่นกันเอ่ย ใช่ไหมเอ่ยเขาบอกว่าทุกภาคเลยนะลูกทุกภาคมีเพลงพื้นบ้านเล่นกันเอ่ย แต่บทสักวาเนี่ยเป็นคนภาคกลางชอบเล่นนะคะเล่นในตอนไหน เทศกาลทอดกฐินทอดผ้าป่า นักเรียนรู้จักเทศกาลทอดกฐินทอดผ้าป่าไหมคะ เทศกาลทอดกฐินเนี่ยนะคะอ่านว่ากฐินเป็นชื่อพิธีทางศาสนาที่ชาวพุทธถวายผ้ากฐินนะคะก็คือผ้าอย่างนี้นะคะลูกใส่พานไปถวายพระนะคะถวายผ้ากฐินแด่พระสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาครบ3 เดือนนะคะพิธีนี้จะกระทำเป็นประจำทุกปีระหว่างแรม1ค่ำเดือน11ถึง ขึ้น15ค่ำเดือน12นะคะจะเป็นพิธีกรรมทางศาสนาที่จัดขึ้นทุกปีเลยนะคะถ้านักเรียนได้ มีโอกาสได้ไปร่วมนะคะไปร่วมพิธีทางศาสนาแบบนี้เนี่ย ครูว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะนักเรียนจะได้เห็นพิธีกรรมมันเป็นยังไงนะคะการถวายกฐินถวายผ้าป่าเนาะการทำบุญเข้าวัดนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวบทสักวาบทนี้ลอง อ่านพร้อมกันไหมคะ ลองอ่านพร้อมกันสักหนึ่งครั้งเนาะนักเรียนเตรียมพร้อมนะคะสักวาลงเรือนะพร้อม1 2 3สักวาลงเรือล่องร้องก่อนเล่น ฤดูน้ำยามค่ำเย็นทั้งชายหญิง ร้อยเรียงกลอนโต้ตอบชอบใจจริง เบิกบานยิ่งร้องรำทำดนตรี เทศกาลทอดกฐินทอดผ้าป่า ภาคกลางเล่นสักวาเป็นสุขสี คนเจ้าบทเจ้ากลอนชื่นชีวี ทุกภาคมีเพลงพื้นบ้านเล่นกันเอ่ย เก่งมากค่ะนักเรียน ว่างๆให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ เป็นทำนองเสนาะนะ ถ้าเราอ่านได้เนี่ย ก็จะติดตัวเราไปเลยนะคะ เวลาเราไปเรียนชั้นที่สูงขึ้น ขึ้นป.3 ป.4 ป.5 เนี่ย เขาจะมีอ่านทำนองเสนาะแบบนี้อยู่นะคะ ฝึกไปนะคะ ลูกจะได้เก่งเนาะ ต่อไปครูดามีบทสักวาอีกบทหนึ่งมาให้นักเรียนสังเกตและฝึกอ่านนะคะ บทสักวาบทนี้นะคะ ชื่อบทสักวาส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะอยู่บรรทัดแรกนะคะนี่อย่างตะกี้นะคะสักวา ดาวจระเข้ใช่ไหมลูกก็จะเรียกว่าสักวาดาวจระเข้เลยสักวาหวานอื่นเห็นไหมคะประโยคแรกเนาะและเมื่อตะกี้สักวา ลงเรือนะคะก็จะเรียกประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวฟังบทนี้จากครูดาสักเที่ยวนึงก่อนเนาะ สักวาดาวจระเข้ก็เฮหก ศีรษะตกหันหางขึ้นกลางเท้า เป็นวันแรมแจ่มแจ้งด้วยแสงดาว น้ำค้างพราวปลายโปรยโรยละออง ลมเรื่อยเรื่อยเฉื่อยชิวต้องผิวเหือง ความหนาวเหลือทานทนกระมนมองสกุณากาดุเวาก็เราร้อง ดูแสงทองจับฟ้าขอลาเอ่ย บทนี้เป็นบทสักวาดาวจระเข้นะคะ ชื่อเขาบอกว่าบทสักวาดาวจระเข้ดาวจระเข้ก็คือเป็นชื่อกลุ่มดาวนะคะ กลุ่มดาวชนิดหนึ่งเนี่ยหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็น1 2 3 4 5 6 7 มี7ดวงนะคะ เรื่องดาวเนี่ยนักเรียนน่าจะเรียนได้ในวิชาอะไรคะลูกวิทยาศาสตร์หรือเปล่า เกี่ยวกับดาราศาสตร์เกี่ยวกับดวงดาวนะคะ ใครที่ชอบแนวนี้ก็สามารถ ศึกษาไปหาความรู้เพิ่มเติมได้นะคะ ผ่านอินเทอร์เน็ตก็ได้ผ่านหนังสือก็ได้นะคะ ดาวจระเข้นะคะหน้าตาประมาณนี้ เขาบอกว่าศีรษะตกหันหางขึ้นกลางหาวอ่ะอันไหนหางอันไหนหัว ครูดาคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นหางนะคะ แล้วก็นี่หัวอยู่ฝั่งนี้เนาะศีรษะตกหันหางขึ้นกลางหาว เป็นวันแรมแจ่มแจ้งด้วยแสงด ว เป็นวันแรมก็คือข้างแรมนะคะ ข้างแรมนะคะ ปกติเราเนี่ย ตามปฏิทินแล้วเนี่ยเขาจะมีข้างขึ้นกับข้างแรมนะคะ ข้างขึ้นก็จะเป็นสังเกตจาก ดวงจันทร์จะเป็นดวง อันนี้เขาเรียกว่าข้างขึ้นนะคะ ส่วนข้างแรมเนี่ยดวงจันทร์จะเป็นยังไงคะ จะเป็นครึ่งเสี้ยวนะคะ อันนี้คือลักษณะทั่วไปนะคะที่เราจะมองเห็นได้ แต่พวก เรื่องดาวเรื่องดวงจันทร์หรือประมาณนี้เนี่ยนักเรียนต้องศึกษาเพิ่มเติมเนาะเรารู้ประมาณนี้ก่อนนะคะ เขาบอกว่าอะไรลูกน้ำค้างคราวปลายโปรยโรยละอองเวลากลางคืนก็จะมี น้ำค้างนะคะ เย็นนะคะ มีน้ำค้างคราวโรยละอองเลยนะคะ เขาบอกว่ามีอะไรอีก ลมเรื่อยๆเฉื่อยฉิวต้องผิวเนื้อ มีลมด้วยลมเรื่อยๆเฉื่อยฉิวต้องผิวเนื้อ อันนี้ลมพัดแรงไหมคะ นักเรียนคิดว่าแรงไหมลูก เป็นลมเรื่อยๆก็คือพัดไม่แรงมากนะคะ พัดพอเย็นสบายนะคะ โดนผิวเราเนี่ยก็คือเย็นสบายอากาศดีประมาณนี้นะคะ ความหนาวเหลือทานทนกระมนหมองอ้าวแต่ประโยคนี้ก็บอกว่า ความหนาวเหลือทานทน ความหนาวเนี่ยหนาวมากจนทนไม่ได้นะคะ กระมนหมองเลยนะคะ ความหนาวเหลือทานทนกระมนหมองแสดงว่าอากาศค่อนข้างจะหนาวมากนะคะสักุณากาดุเหว่าก็เร่าร้องสักุณาแปลว่า นกนะคะ นกกา นกกาเหว่า ก็ร้องนะคะ อากาศก็เย็นนกก็ร้องนะคะ ดูแสงทองจากฟ้าขอลาเอ่ยดูแสงทองจากฟ้าขอลาเอ่ยเป็นยังไงคะดูแสงทอง แสงทองก็อาจจะเป็นว่า ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วนะคะ ดวงดาวขอลาจากฟ้าไปก่อน แสดงว่าใกล้รุ่งใช่ไหมลูกกำลังจะฟ้าสางแล้วนะคะ อากาศก็เลยเย็นมาก มีน้ำค้างด้วย มีนกการ้องด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวหนึ่งเที่ยวนะคะนักเรียนค่ะ สักวาดาวจระเข้เราอ่านเป็นทำนองเสนาะพร้อมกันหนึ่งเที่ยว พร้อม1 2 3สักวาดาวจระเข้ก็เฮหก ศีรษะตกหันหางขึ้นกลางหาว เป็นวันแรมแจ่มแจ้งด้วยแสงดาว น้ำค้างพราวปลายโปรยโรยละออง ลมเรื่อยเรื่อยเฉื่อยชิวต้องผิวเนื้อ น้ำความหนาวเหลือทานทนกระมนมอง สกุณากาดุวาวก็เราร้อง ดูแสงทองจากฟ้า ขอลาเอ่ย นี้นะคะ ผ่านบทสักวามา2บทแล้วสักวาลงเรือล่องและก็ สักวาดาวจระเข้ทีนี้เรามาดูสักวาบทแรกที่เราเรียนกันไปในชั่วโมงที่แล้วก็คือสักวาหวานอื่นนะคะ ร้องกันหนึ่งเที่ยวเพื่อเป็นการทบทวนค่ะ1 2 3สักวาหวานอื่นมีหมื่นแสนไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพยอม อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยลมลม แม้ล้อลามยามหยาบไม่ปลาบปลื้ม ดังดูดดื่มบรเพชรต้องเข็ดคม ผู้ดีใครไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมเมินหน้า ละอาเอ่ย สักวาหวานอื่นเก่งมากนักเรียน หลายคนนะคะอ่านคล่องแล้วนะคะอ่านได้แล้วให้ฝึกบ่อยๆนะคะสักวาหวานอื่นที่เราได้อ่านกันไปนั้นนะคะดังที่กล่าวไว้แล้วในชั่วโมงที่แล้วว่าเป็นการกล่าวถึงคำพูดนะคะคำพูดที่ไพเราะอ่อนหวานเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีนักเรียนจะต้องพูดจาไพเราะนะคะใครฟังแล้วก็ จับใจนะคะสนอหูฟังแล้วก็ยินดีดีใจโอ้น่าฟังจังเลยนะคะแต่ถ้าเกิดใครพูดคำหยาบพูดไม่ดีก็จะมีแต่คนไม่ชอบนะคะคนเมินหน้าคนไม่อยากฟังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องคำพูดเนี่ยสำคัญครูดาเตือนแล้ว ให้นักเรียนเนี่ย เป็นเด็กเนี่ยต้องพูดจาไพเราะนะคะทีนี้เมื่อวานเนี่ยค่ะเราค้างกันไว้ว่าเราจะมาพูดเรื่องบทสักวานี้และพูดถึง บรเพชรนะคะ ดังดูดดื่มบรเพชรต้องเข็ดขม บรเพชรเขาบอกว่ามันขมครูไม่แน่ใจว่านักเรียนรู้จัก บรเพชรหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปเพิ่มเติมเรียนรู้เพิ่มเติมเรื่องบรเพชรกันดีกว่านะคะ มาค่ะบรเพชรเขาบอกว่าเป็นชื่อไม้เถาชนิดหนึ่งเถาอ่อนมีผิวสีเขียวเรียบนะคะเถาแก่มีสีน้ำตาลอมเขียวผิวขรุขระเป็นตุ่มๆนี่ดูภาพนี้เลยค่ะ เป็นเหมือนกับกิ่งไม้นะคะลักษณะเขาเนี่ยจะเป็นเถายาวอันนี้เขาตัดมานะลูกตัดมาเป็นท่อนๆนะคะผิวเขาเนี่ยจะขรุขระนะคะเป็นตะปุ่มตะป่ำทั้งแท่งเลยนะคะ มีรสชาติขมจัดนะคะ บอระเพ็ดเนี่ยจะขึ้น และก็เกาะอยู่กับต้นไม้อื่นห้อยระยงระยางนะคะแบบว่าอาศัยต้นไม้อื่นนะคะเขามีราก นะคะ อากาศคล้ายเชือกเส้นเล็กๆมีรากก็คือรากอากาศคืออะไรลูก รากที่มันลอยขึ้นมาจากดินเช่นให้นึกถึงต้นไทรย้อยอะค่ะนักเรียนค่ะเขาจะมีรากห้อยยาวๆระยงระยางอันนั้นเขาเรียกว่ารากอากาศนะคะก็คือว่าไม่ได้อยู่ในดินนะคะจะลอยอยู่ในอากาศคล้ายเชือกเส้นเล็กๆนะคะห้อยลงมาเป็นสายทีนี้บอระเพ็ดเนี่ยเขาบอกว่าขึ้นในดินทั่วไปโดยเฉพาะดินร่วนซุยนะคะทุกส่วนของบอระเพ็ดใช้เป็นยารักษาโรค บอระเพ็ดเป็นสมุนไพรนะคะเป็นยารักษาโรคนะคะเขาคนไทยสมัยก่อนเนี่ยใช้ยางจากเถาบอระเพ็ดเนี่ยซึ่งมีรสขม ป้ายหัวนมของแม่ลูกอ่อนอันนี้ไม่ได้คำหยาบนะคะลูกเป็นเรื่องจริงโบราณเนี่ยคุณแม่ลูกอ่อนเนี่ยเวลาให้ลูกนมกินลูกนานๆไม่ใช่ให้ลูกกินนมไม่ใช่นมกินลูกนะลูก ให้ลูกดื่มนมจากเต้าเนี่ยนานๆเนี่ย2 ขวบ3 ขวบเนี่ยเด็กจะต้องหย่านมแล้วแต่ เป็นเรื่องที่ยากมากที่จะให้เด็กน้อยเนี่ย หย่านมแม่ได้เลิกกินนมแม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยโบราณค่ะเขาจะเอายางของบอระเพ็ดเนี่ยมาป้ายตรงหัวนมคุณแม่นะคะพอป้ายตรงหัวนมคุณแม่ปุ๊บเนี่ยรสชาติขมเนี่ยพอเด็กงับเข้าไปปุ๊บเด็กจะร้องจ้ากเลยจะแบบเบือนหน้าหนีน้ำลายไหลเป็นฝอยเลยค่ะน้ำลายเป็นฟองเลยครูดาเคยชิม ด้วยความที่เราอยากรู้ว่าเฮ้ยมันขมประมาณไหนนะคะครูดาก็เคยชิมมาแล้วโอ้โหลูกค้าขมมากขมมากถึงขนาดเวลาเราดื่มน้ำจากน้ำแบบจืดๆนะลูก น้ำเนี่ยรสชาติหวานเลยเพราะว่าลิ้นเราขม นะคะ ถ้าเด็กๆเนี่ยไม่เชื่อที่ครูดาพูดหรืออยากมีประสบการณ์ตรงนะคะบ้านใครมีบอระเพ็ดนักเรียนตัดมาแล้วแตะลิ้นนิดเดียวนะลูกเราเป็นการทดลองนะคะเป็นการทดลองที่จะให้เรามีประสบการณ์ตรงว่าบอระเพ็ดเนี่ยขมขนาดไหนนะลูกไม่อันตรายค่ะเพราะว่าบอระเพ็ดเนี่ย เป็นสมุนไพรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองชิมได้แต่ขมนะครูดาบอกก่อนขมมากอยากทดลองก็ไปหามาทดลองได้เลยนะคะ เอาละค่ะเรื่องบอระเพ็ดจบไว้แค่นี้นะคะเป็นความรู้เพิ่มเติมเนาะ ต่อไปค่ะหลังจากที่เราเรียนบทสักวามา3บทแล้วนะคะทีนี้มาถึงคำศัพท์ในเรื่องนี้ที่เราสมควรที่จะทราบนะคะประดับความรู้เอาไว้เนาะตะกี้คำว่ากฐินเนี่ยเราทราบไปแล้วนะคะต่อไปคำว่ากระบุงกระบุงในเรื่องนี้ก็เป็น ลุงตลับเนาะสารกระบุงกระบุงก็เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นภาชนะสารทึบ รูปทรงกลมสูง แข็งแรงนะคะก้นเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะไว้ใส่ของได้นะคะ มีบทหนึ่งคำว่ากะมลกะมลหมายถึงใจนะคะในบทสักวาบทไหนมีคำว่ากะมลนะตะกี้จำได้ไหมคะกะมลมองจำได้ไหมลูก ในบทสักวา ดาวจระเข้นะคะความหนาวเหลือทานทนกระมลมองหมายถึงว่าความหนาวเนี่ยเหลือที่จะทนเลยนะคะ ใจเราเนี่ยหมายถึงกระมลก็หมายถึงใจนะคะกระมลหมองหัวใจเนี่ยเศร้าหมองเลยทุกความที่มันหนาวมากประมาณนี้นะคะอ่ะคำต่อไปคำว่า เข็ดขยาดนะคะเข็ดขยาดก็ หมายความว่ากลัวมากจนไม่กล้าทำอย่างเดิมอีกนะคะเข็ดขยาดในคำนี้เจอตอนไหนนะคะที่นักเรียนจำได้ไหมลูกคำว่าเข็ดขยาดเจอตอนไหน เจอตอนที่ลุงตลับเล่าให้ฟังใช่ไหมคะลูก เล่าให้ฟังว่าแต่เดิมเนี่ยลุงตลับอยู่ใกล้คลองที่ตลิ่งชันใช่ไหมคะตก เป็นไงลูกตกคลองแล้วจระเข้ไล่งับหนีเตลิดมาอยู่ที่นี่ เลยกลัวนะคะเลยคิดขยาดไม่หายตอนนี้นะคะตอนที่ลุงตลับเล่าเรื่องให้ฟังว่าประวัติตัวเองมาจากตลิ่งชันนั่นเองนะคะ คำต่อไปคำว่าชิวหาชิวหาแปลว่าลิ้น คำว่าชิวหานักเรียนจำได้ไหมอยู่ในบทไหนชิวหาชิวหา นึกออกไหมคะ ชิวหาน่าจะอยู่ใน บท สักวาหวานอื่นไหมลูกเพราะว่ามันเกี่ยวกับคำพูด ใช่ไหมคะ ชิวหา หรือ นึกออกไหมหรือว่าอยู่ในสักวาดาวจระเข้ หาไม่เจอนะคะไม่เป็นไรนะคะแต่ยังอยู่ในบทนี้อยู่ชิวหาครูดาก็พยายามหาอยู่ว่าเอ๊ะมันอยู่ในบทไหนนะที่เราเรียนมา ชิวหานี่ครูคุ้นๆมากเลยนะคะแปลว่า ลิ้นนะคะ สักวาวัดอื่นนี่เหมือนแซ่มีไหม ไม่มีนะบทสักวาวัดอื่นหรือสักวาลงเรือ ร้องกลอนเล่น ชิวหามีไหมคะ ไม่มีเหมือนกันสักวาดาวจระเข้ก็เหหก ไม่เป็นไรค่ะแต่ให้นักเรียนรู้ไว้ว่าคำว่าชิวหาแปลว่าลิ้นนะคะลูกต่อไปดุวาวก็คือชื่อนกรูปร่างคล้ายการ้องเสียงดัง กาว่าวกาว่าวนะคะจึงมีชื่อเรียกว่ากาว่าวหรือดุว่าวนั่นเองกาว่าวกาว่าวนะคะถ้านักเรียนเคยได้ยินเนาะถ้าคนอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยจะได้ยินบ่อยนะคะครูดาเดิมเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดจะได้ยินนกดุว่าวร้องทุกวันเลยค่ะเสียงเขาจะก้องมากเลยนะคะ ทีนี้ดุว่าวนี้จะปรากฏอยู่ในไหนลูก บท สักวาดาวจระเข้นะคะจากประโยคที่ว่าสักกุณาสักกุณากาดูวาวก็เร่าร้องนะคะ ดูแสงทองจับฟ้าขอลาเอ่ยมีนกกานกดูร้องนั่นเองนะคะต่อไปคำว่าตะลิ่งนะคะตะลิ่งเป็นอักษรนำนะคะนักเรียนเรียนผ่านมาแล้วนะ อักษรนำสองพยางค์นะคะพยางค์แรกออกเสียงอักถึงเสียงแต่ไม่มี สระอะปรากฏให้เห็นนะคะอ่านว่าตะลิ่งเวลาเราอ่านจะมีหอหีบ อยู่หน้าคำพยางค์ที่สองนะคะจำได้ไหมคะอันนี้ทบทวนเนาะตะลิ่งแปลว่าอะไรลูกส่วนของฝั่งที่ไม่ลาด ส่วนของฝั่งที่ไม่ลาดนะคะริมแม่น้ำลำคลองก็คือหมายถึงว่ามีความชันนะคะมีความชันตลิ่งเลยอยู่ติดกับน้ำดินที่อยู่ขอบน้ำนั่นเองตรงนั้นนะคะจะมีความชัน ถ้านักเรียนไปเที่ยวนะคะไปเที่ยวที่ ลักษณะเป็นแบบนี้อย่าไปยืนชิดตลิ่งมากนะคะเพราะว่าอาจจะตกได้มันน่ากลัวนะตลิ่งต้อง ถึกมาหน่อยนึงนะคะอ่ะต่อไป คำศัพท์ต่อไปนะคะคำว่าตะเลิดนะคะอันนี้ก็เป็นชนิดคำอักษรนำเหมือนกันสองพยางค์เหมือนกันนะคะคำแรกออกเสียงอะถึงเสียงแต่ไม่ปรากฏรูป สระอะเก่งมากค่ะคำที่สองเวลาเราเขียนคำอ่านจะต้องมี หอหีบนำนะคะอ่านว่าตะเลิดนะคะตะเลิดแปลว่า หนีกระเจิดกระเจิงนะคะลุงตลับเล่าให้ฟังว่ากลัวจระเข้ก็เลยหนีตะเลิดมาอยู่ที่นี่นะคะหนีตะเลิดก็คือหนีกระเจิดกระเจิงรีบหนีรีบเพ่นมาเลยนะคะมาอยู่ที่นี่กลัวจระเข้นะคะ คำว่าประเทียบแปลว่า เปรียบหรือแปลว่าเทียบนั่นเองนะคะประเทียบอยู่ในบทไหนจำได้ไหมจ๊ะกินประเทียบเปรียบดวงพวงพยอมกลิ่นก็เปรียบเทียบกับดอกพยอมนั่นเองนะคะในบทสักวาหวานอื่นเนาะพจมานอยู่ในบทสักวาหวานอื่นเหมือนกันคำนี้อ่านว่าพจมานสระอุนะคะพออุจอพจจอจานอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดออกเสียงเหมือนดอเด็กนะคะพจมานออกเสียงอะหนึ่งเสียงนะคะไม่มีรูปอะนะพจมาน แต่ว่าคำพูดนะคะ ต่อไปพยอมอยู่ในบท สักวาหวานอื่นเหมือนกันพยอมเป็นชื่อต้นไม้ขนาดใหญ่ดอกสีขาวมีกลิ่นหอมนะคะดอกพยอม เพลงชอย ชื่อเพลงพื้นบ้านภาคกลางชายหญิงนิยมร้องโต้ตอบกันไปมาเมื่อร้องจบลูกคู่จะร้องรับพร้อมกันว่าชา ชา ชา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 หน่อยแม่ อันนี้นะเคยได้ยินไหมลูก ถ้าใครอยากฟังที่มันเพราะๆและอยากรู้ว่าเพลงฉ่อยเป็นยังไง ครูดาแนะนำนี่ค่ะ รู้จักสามคนนี้ไหมคะลูก สามคนลุงพวงชื่ออะไรนะ ลุงอะไรนะ ลุงโย่งใช่ไหมลูก อีกคนนึงชื่อลุงอะไรนะครูดาก็จำไม่ได้นะ ลุงเออะไรนะ แต่ว่าสามคนเนี้ยเขาร้องเพลงฉ่อยนะคะ นักเรียนสามารถติดตามได้ในช่องนี้เลยค่ะ อยากโฆษณาให้เขาใช่ไหมลูก Workpoint นะคะสามคนนี้เขาจะร้องเพลงฉ่อย ให้นักเรียนฟังได้นะคะ เพราะว่าเพลงฉ่อยเนี่ยฟังแล้วเพลินแล้วก็สนุกด้วยจ้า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 น้อยแม่เนี่ยเขาร้องกันยังไงนะคะฉ่อยหน้าม่านหาดูได้ในช่อง Workpoint ลุงโย่ง ลุงอะไรนะสักอย่างนึงคุณดาจะไม่ได้ละให้นักเรียนไปติดตามดูแล้วกันนะคะ จะได้รู้ว่าเพลงฉ่อยเป็นยังไงนะคะ มาถึงคำศัพท์ต่อไปลูกเมิน เมินแปลว่าเบือนหน้า เบือนหน้าเสียไม่ดูไม่แลก็คือไม่อยากฟังไม่อยากจะดูและไม่สนใจก็คือเมินเมินหน้าหนีนั่นเองนะคะ จะปรากฏอยู่ในบทสักวาหวานอื่นที่ถ้าเกิดว่าเราพูดไม่เพราะเนี่ยคนอื่นก็จะเบือนหน้าหนีนะคะ ใคร พูดเดี๋ยวนะบทมันอยู่ตรงไหนนะคำว่าเมินเดี๋ยวนะคุณดาขอดูแป๊บนึงใครฟังลมเมินหน้าละอาเอ่ยใครฟังลมเมินหน้าละอาเอ่ยถ้าพูดไม่เพราะจะมีคนอื่นมาเมินนะคะเขาจะไม่ฟังนะระอาเมินกับระอาอยู่ใกล้กันเลยนะคะพอเมินหน้าแล้วก็ระอาเอ่ย ระอาแปลว่าเบื่อหน่ายรำคาญหรือหมดกำลังใจหรือถูกรบกวนนะคะ เมื่อมีคนมาพูดไม่เพราะเนี่ยค่ะเราก็ไม่ชอบนะคะทีนี้เราก็เมินหน้าแล้วเราก็เบื่อเขามากประมาณนี้นะคะ ต่อไปคำว่าสักุณาก็แปลว่านกนะคะสักุณากาดุว่าวก็เร่าร้องสักุณาแปลว่านก ต่อไปคำว่าหยามนะคะหยามแปลว่าดูหมิ่นหรือดูถูกนะคะคำนี้นะคะ หยามนะคะต่อไปคำว่า หาวหาวไม่ใช่ว่าอ้าปากแล้วก็ลมออกไม่ใช่นะคะคำว่าหาวในที่นี้หมายถึง ท้องฟ้านะคะจะปรากฏคำนี้อยู่ในบทสักวาดาวจระเข้นะคะ สักวาดาวจระเข้ก็เฮหกศีรษะตกศีรษะตกหันทาง ขึ้นกลางหาวนะคะกลางหาวก็คือกลางท้องฟ้านั่นเองนะ เอาละค่ะ สักวาของเราสามบทจบลงไปแล้วรื่นรสสักวาบทที่3ก็จบลงไปแล้วนะคะบทสักวาเนี่ยนอกจากจะไพเราะแล้วยังแฝงความรู้นะคะให้กับคนที่อ่านเนี่ยได้มีความรู้มีความสุขด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำไมเด็กจะต้องเรียนวรรณคดี เพราะว่าวรรณคดีสามารถทำให้ เรานะคะมีความสุขและมีความรู้ไปด้วยพร้อมกันเลยนะคะเอาละค่ะบท สักวาทั้ง3บทและก็รื่นรสสักวาในบทที่3ก็จบเป็นเท่านี้นะคะ ในวรรณคดีลำนำนั้นในภาคเรียนที่1เราจบเท่านี้นะลูกเราจะเจอกันอีกทีวรรณคดีลำนำในบทที่4ในภาคเรียนต่อไปก็คือภาคเรียนที่2นะคะใส่แจ้แซ่เสียงเจอกันใหม่นะคะในภาคเรียนที่2เลยนะคะสำหรับภาคเรียนนี้และชั่วโมงนี้กับวรรณคดีลำนำครูดาขอจบการสอนนะคะ ไปด้วยรื่นรสสักวา นะคะเป็นบทสุดท้ายเนาะเอาละค่ะหมดเวลาเรียนแล้วเจอกับครูดาได้ใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะชั่วโมงนี้ครูดาขอสวัสดีค่ะ